คนมื้อนี้นางเฟยมาเก็บดอกดินกับคุณลูกจ้า มาเบิ่งไหมมาเบิ่ง มาเบิ่งทางพี่ทางพี่
เมทางนี้ก็มี
ทางพุ่นก็มีติ แม่น หลังจากที่ฝนตก ไปช่วงหนึ่ง ก็เลยมาเบิ่งว่าดอกดินมันยังอยู่บ่ ปรากฏว่ามีอยู่จ้า
ดอกนี้ใหญ่มากเลย
สวย ลอดตาคนไปได้อยู่จ้า มันก็บ่ได้ว่าไว้ทันทีเนาะไหมเนาะ
แมน
มันก็ยังมีอยู่ ไออันนี้เพิ่นมาบ่เห็น มาหลีอยู่นี่แหละ
เต็มเลยมั้ง
เต็มเลยเก็บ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  สวยงามมาก เอาไปเฮ็ดหยังกินเอาไปหยังกิน
ข้าวเหนียวมูน
ข้าวเหนียวมูนเตะ เก็บเก็บเฮาสวย โอ้ ทางพุ่นมีอีกว่ามาก
มี
มีหลายบ่
หลาย
อุ้ย ในพูดได้สิเขาไปเอาป่ะมาอยู่ในพูน
ถ้าผุนกับมี
ทางพุ่นก็มี เก็บจ้าเก็บ ก่อนที่มันจะหมดฤดูกาล
เก็บ
เก็บใส่ตีถุงพิมพ์ ตีถุงใส่ เก็บจ้า มองนี่เพิ่นบ่มาเห็นเขาก็เลยเห็น
เขาเป็นผู้โชคดี
เป็นผู้โชคดีมันสิเบิดแล้ว
คันเขามาเห็นเขาก็เป็นผู้โชคดี
มันจะหมดฤดูกาลแล้วใช่ไหม
ใช่ เต็มเลย เอ้ย
ของดีหายาก
เนี่ย
สวยงามสวยงาม
ไอ้จ้ะ
ตอนมันหลายๆเฮาบ่ได้เฮา เก็บจ้ะเก็บเก็บใส่กัน
เอ้ยมันโลนนะแม่
มันพูดหลายบ่มาก เอ้ยมันอยู่ในไหนพวก เอ้ยมันอยู่ในไหนพุ่น
เออเออ
ระวังเด้อ มาเก็บอยู่นี่ให้เบิดก่อน มาเก็บอยู่นี่ให้เบิดก่อน
ได้มากขอเบิ่งให้มากละ ได้มาก
น้ำน้ำน้ำ
เอ้ยยัง
นี่ ของดีหายาก แก้โรคเบาหวานได้จ้า มันค้าอย่าเล่นอย่าเล่น เมื่อคืนมาเก็บซอยแม่นี่แม่ลูก ดอกงามงาม
ได้บางไงมาก ลันเซ็ต
ใส่ใส่ใส่
เนี่ย
ไหน
ก็ได้เลย
มีอีกไหม เฮ้ยมันคือมะลิอยู่นี่ โอ
โอ้
้
ยก็ตายเลย
เยอะเลย
เก็บได้ป่ะเนาะ
สาบลาบอยู่ มันคือหกแท้ นี่ดอกดินสวยๆมะลิอยู่นี่เอง เขาต้องฟ้าวเก็บอันนี้หมองนี้เพิ่นบ่มาพ้อเขาก็ โชคดีเขาพ้อแล้ว ป๊าด
น้ำปักละ
เยอะเลย ว้าว เก็บเขาเก็บเก็บเขาเก็บ เก็บเขาเก็บ
มองเก้าฉันได้เบิดเลย
ไม้
แอะ
เก็บหมองนี้ก่อนเก็บหมองนี้ก่อน
น้ำปักดา
เก็บมังเก้าก่อนเด้อ เก็บมังเก้าก่อนเด้อ
มอง
เออไป
มักไหลลงไปในนั้น
เอ้ยเก็บเลยโอ้ย เก็บ
ค่อยๆเก็บ น้ำไหลน้ำไหลน้ำไหลเก็บไหม
น้ำ เก็บ
น้ำปากหัวแม่ น้ำปากหัวแม่ อุ้ยเก็บ เก็บสิลูก
อุ้ย
เออเยอะเลย
แม่อีกตัวนึง
ไอ้ก้อนนึงทางไหนเตะ
อะไรจะว่ากอช้ำกำปั้น
เออ เก็บเลย
โอ้ยมันหักแม่
เอาไปตากแห้งกับพ่อม มันสิหมดแล้วมันใกล้สิหมดแล้วปีนี้
โอ้ยแม่ ช่วยด้วย
อึ๊บ เก็บเก็บ